พี่น้องหลานสาวย่อผ้าขาวมื้อนี้
ของเขาห้องกับ
กับข้าวมื้อนี้
คนนี่เฮ้ย
เซฟบ่อยู่
นี่มานำ
ไปใกล้ๆนะกว่า
เอ้ยบ่ว่าเบิ่งใกล้ๆเนี่ยเอาถอดนี่ออกให้แม่ดู
น้อง
บาดีพี่น้อง
มาพาผมมาหมวย
ตำหมากหุ่งต้มปลานิลโอ้มันก็สุดยอด
พาผมมาเนี่ย
ห้องแล้วพัวไฟพัวมัน
เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ยกใจ
ยังก็มวย
ห้องรถว่าพัวไฟพัวมัน
หมอว่าได้ก็
ห้องน้ำแม่พัวเธอหา
เออ บ่ให้พวกข่อยได้บ่สิมวย
กันนั้นเราก็ยังมาห้องเราเล่นพัวไฟพัวมัน
ไปพี่น้องเอ้ยกินโลด 2-3คน
ควัน ควัน
จอยจอยขึ้น
มาเลยแม่ ไปคุยกับผู้สาวบ่เอาเลยเอาเลยว่าซั่น
เฮ้ย
เอา
น้ำหัว
สั่งเป็นหมอนี่มันจะกินข้าว
เขานั่งก็บ่กิน
เลขสิออกแมงมา
เป็นตากล่องให้บ่
เออ
ยังเฮ้ยล่ะนะ
เปิดงานโรงเรียนเนี่ย
สมพ่อจังหุ่นดีกิน
เออ
กูก็ได้ว่าสึกอะ
จน
ควายนะหน้าได้ห้องแข่งนะเธอ
เสีย
พ่อขึ้นได้
เอาอย่าไปอีกทีเฮ้ยตะแตะ
เลขออกแม่
ผ้าขาวนี่
ฮะ
มาแต่ใส่
อย่าไปเนี่ยมวย มันบ่เห็น
มาได้มาได้ไป
อย่าไปพูดก็ได้
เอออย่าเข้าใกล้ๆกันโลด
ยังไงได้
อย่าเข้า
เฮาคนบ่หลายดอก
มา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 ยังอันน่ะ
ถ้าเห็นหน้าผมถ้าเห็นหน้านะ
ไปหาหมักเตย
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาค่ะ
มาเลยจะจอยแบกมาบ่
ได้มักซุก
เบิ่งชิมก่อน
เบิดหัวอยู่ตอนนี้
มามาเข้มเอาเลย
แซ่บมาเลยฮะ
ไปทำไมกินข้าว
ย่อกลับไปพุ่นเจ้าน้องก็สินั่งทางเทิง
อ่ะมามามา
มาเร็วๆเข้ม
อ๋อมาเด้อมาเด้อ
เอา หมดกับอะไรเนี่ย
มาเถอะ
ไปซื้อ
กับบ่าวเลย
จดแล้ว
แข็งกับลูกสาวก็ไปซื้อน้ำมะพร้าว
นูเลยจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีนะ
อย่าเข้าอีกอย่างเฮ้ย บ่เห็น อีหยังอีจอย
พี่น้องเฮง
นั่งตรงหน้าเลยป่าเลย นั่งกลางเลย
อันนั้นนะ
ทีมงานเฮาก็หายไป
มาแล้วแม่เข็มจะกินแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้วมา
มา
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมีต้มปลานิ่น
ห้ามควรมาก
นำหน้าแล้ว
แล้วก็
สบายดีป่ะลุง
เดี๋ยวห้ามควรสมอยกับหมอมา
ยังปั่นข้างหน้ามันแล้ว มองหน้าเหือน่ะแปรปนิสังน้ำก็บ่อยู่
จะจอนแถมคณะ
เอ้า คนหกคนผ้าขาวคือสอง
ผมม้วนแล้ว บอกคนเราไปกินถึงเปย์เพิ่น
เบาควันผัดเอื่นผัดกิโลกิโลว่าซั่น
ห้องมวยห้องน่ะพี่น้องเอ้ย
ผัวละ
เขาลุงกับน้องมอสยังไปซื้อน้ำแข็งอยู่พี่
ผัวน้อย
ควรซ้ำมวยพี่น้องเอ้ยห้องน้ำห้องซ่าเนาะเอา
น้อง
อ้าวเหมือนผัวโตติเฮ้ย
หมดแล้ว
ผัวเฮาเฮากูบ่เห็นห้องจ้ะ
เออ
มากับควรซ้ำมวยขนาดนั้นพี่น้อง
เซลกันลิ้นนะพี่น้องเด้อ
มาบ้านบอกคืออยู่เด้อมวย
ตำผักใส่น้ำบ่เนี่ย
ฮะ
ตำผักใส่น้ำบ่
เออ
มันจะมายุบเลย
ฮะ
เราพี่เหมย
ไม่ใช่อ่ะ
เขาเพิ่นลืมติ๊บข้าว
ที่สามารถยืนทุน
นะ
บนนะ
ว่าสิ ให้เธอกินข้าวเธอเองโลดแม่บ่ขอนะ
โอ้ หนักเป็นนัวเลยแกงอันต่ำ
บ่จ่อย โอ้อันนี้
รักกับแซ่บลายพี่น้อง
เข็มกินยังเข็ม กินกันยัง
สบายดีพี่น้อง
แกง แกงเห็ดเนี่ยแกงเห็ด
ตัดไปไหนแล้วนะแม่ตา
โง่ไปหาเห็ดแล้วอยู่
ไปไปหา
ได้แม่ตากินข้าวแม่ตา
อืม
อาหารดีได้ ตำพุงอีกแล้วกับแกงหน่อไม้ต้มปลา
ไปแกงหน่อไม้อีเธอ
ใส่แกงเอาไว้
ผัวบ่ ผัวบ่มาสองมื้อแล้วมีหน้ายิ้มหน้าหัวเนาะ
อืม
ตัวมาเลยเป็นได้บุ
อืม
เดี๋ยวความลังเท่าหน่อยกินข้าวบ่อิ่ม
<laughs>
โอกาสจะตียิงขอให้ฝนตกกับพ่อเนาะเจ้าจ่อย
เฮ้ย เทแต่ทงยางลงกินเลย
ฮะ
เทแต่ทงยางลงถุง
ยังลายให้ได้
ดึงยาง
ปกติ
ฮะ
ยังลายอะไรนะยังหน้าเทิงนี้
กินมากินน้ำแล้วก็ยุบ
หน้าตัวนี้ก็ยังซิบให้
คำหนึ่ง
หน้าลุ่มก็ยังแต่ส่งหวยครับแถวรองน้ำนะ
น้ำเขาเรียกว่า
ลงหอดกกขามนะ
เคยก็ข้ามลงนะลุมนะ
ได้เฮ้ย
ที่ลงไปดำอีกตอนแรง กะมันบ่มีหมองกะลกเลย
มันสั่นมันอ่อนแล้วมันเบิดแล้ว
บ่เบิดเลยหักมันหยาอะไร อยากไปดำก่อนจักหน่อยจักข้าว
พอได้หายใจ
แล้วลุงเจ้าคือมันมาจัง
โอ้ไปเฮิงแต่ก็ลุง
หัวลูกค้าเขาเจ้าหลาย
เวียนคิวกันนะ
อืม ใช่แหละตั๊กแตนแน่นะ เอาละ
โอ้ยใกล้ทั้งนี้ก็ยื้อทั้งนี้ก็ได้
อืม
ทั้งนาชีคนทั้งนี้ชองคน
นะ
หอยกับเมียนผู้มาทางหลังดิ
เออ
กินทันแล้วเฮ้ยจอย
กินเยอะทางไหนก็กินเยอะ
เอา
กินเยอะกินเยอะทางไหนกัน
อืม
น่าเห็นบ่ ผู้บ่าวโทรมาลูกผัวแหละ
ปัวเธอมาง้อ
รุ่น
ไม่ใช่ผัวฉันค่ะ
ผัวบ่
อ่า
ไปเฮ้ย
อ่า
โอ้ยเอาไป
ค่ะก็
คุณน่ะยืนไว้ทั้งหมด
สบายดี
เอ้าเงินกับว่ากับมา
คุยกับเราเหรอ
เอฟซีสาวจ่อยโทรมาตอนกินข้าวอ่ะคุยกันไปเลยเราทั้งกินทั้งคุย
อ่า
เอฟซีชาวจอยกับเขาแม่น้องดำ
ตำมะฮุง
โอ้หมอนี่คือเก่าแต่ว่าคือนอนเทิง
ต้มปลา แมน
มาเด้อกินข้าวลุง
กินข้าวเด้อ
ข้าวน้ำกันเด้อ บ้านดำ ไทยหน้า ไป
มาแล้ว
อืม
หลุดจังสิไปบ่ได้
แล้วก้า ก้าเบิร์ด
รถจนสิบ่จะไป
นักคนบ่รู้นัก
นักเปิดได้ของคนสามคน
อยู่เพื่อน น้องยอด
ปักรถ
สาว
น้องดำอยู่หน้าน้องแคท
ดำแล้วเขาละใคร
อืมเขาก็สิเรียกมันนี่แหละ
เขาจ้างคนบอก โอ้
เย็นทำไอเข้ม
เอามา
มาหมดตัวปลาหาแล้ว
อันนี้อยู่อันหน้าอัน
กิน
บา
มา
ข้าวนี่
บอย
บัดนี้
ไอ้เข้ม
ปลาหาแล้ว
มาหักน้ำมือฮะ
มากอีหยังอันนี้
เฮ้ย
เอาเตย
อยู่เพื่อนบาบอยตอนนี้
มาลงมา
คุณพี่กระติกตัวนั้น
นี่เด้กระติกนี่
บ่ติกแล้วนะ
ลอยมาเลยแม่
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวห้างให้หนึ่ง เอาไปเลย ตกงานแล้ว
บ้านไป
เอาออกไปเลย
นี่อะไร
อ่าตะใครซื้อให้ ใครเอาเงินให้
10 บาทกับ4,000เงืดไหล น้ำข้าวนะ
ที่บาทละ4,000
อ่ะ
เขาเงินกินแล้วก็ที4,000เนาะ
จากประหลัดบอก
ทั้งลูก
งงมากเลย
อันละ3,000
เงินบาทประมาณ10
มาลุง
บาท
ที่สอง
ติดตั้งข่อยนี่เลยส่งข่อย น้องมด
มาเลยน้ำแข็งนี่เข็มกินน้ำมันล่มนะ ยืด
หมอหิวแหง
โอ้โหโอ้โห
ไปกินลูก
ไอ้เข้มเดี๋ยวเพิ่นมาไทยหน้าซอยนะ
ได้ ป้ากันหน้าเอาเงินแล้ว
จากนะ
แถวหน้าเหือดเป้มันดียังหน้าผมมีจะหยด
แถมหมดบ่แถวนั้นนะ
แถมที่
ว้า
มันเหย้าบ่
เงาบอกลำไยแบบนี้
ย่อบังลำไย
ลงเลยน้อง
สบายดีเนาะเป็นกล้องตัวใหม่มาดิเนาะ
เป็นกล้องตัวแม่ใช้ไรก็เก่ากันวะ
มีแดดอยู่
สบายดีพี่น้องสบายดี
อาจารย์ขาว
เราเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไอ้มอสยกข้างไหน
เค็มเลยเค็ม
มันคือยังไงนะ
ครับลงมา
โอ้ฟ้าน้ำเย็นมาค่ะ
ใช้วงมือหนึ่งนะ นี่ไงบาท
เอาเลยหาขวดบ่
ในห่างเลย นี่ยังเที่ยงเอาเขาเจ้าเลย
ยังเขา
หักตัวร้อย
ไอ้ก็คือหกคนร้อย
เขากลัวลอยได้
นี่ใส่
จะซื้องานใด
บอนี่มันแพงเอาไว้
มันเย็นบ่
นะ อันนั้นอื่นน่ะได้ยกเว้นนะ
มอนี่
เขาบอกให้เอาเป๊ปซี่เขาอะ
มอนี่
เดี๋ยวค่อยเอาโค้ก
เป๊ปซี่แพงกว่านักกว่าหมู
จ้าจ้า อยากให้หมอ
โอ้ คือนัวใช่ปะ เดี๋ยวจะหิ้วเข่าเรื่องนี้พี่น้อง
โดย
จ้าจ้า
จ้า
โดยนั่นแหละโดยโลกคนลาว คนลาว
ก็คือครับสะ
จ้า
อืม
บานีครับด้วย
ครับสิ ครับ ครับทำไมจอย
อ่า
อ้าวมาฆ่าแล้ว
ครับบ่มี
แม่น โดย
เราไปกินข้าวสิ
โดย อืม
มามา
โดย จ้า
ขยะเกลื่อนเลย
โอ้ยกระตาเนี่ยหมูแดง
ผู้ดีค่ะ
คือสั่งเนาะ
ตำสกิแต่ตำคู่ดอกกัน
ผู้ดี ยัง
คนว่าบ่อยากเขาท่าอะไรทำคง
บ่แซ่บบ่
ตาประจำมากมันเลิกดี
โอเคมาได้ไหม
เอาแล้วกินแล้ว
ฮะ
กินแล้วแล้ว
กินน้ำนะ
แกงเฮ็ดแกงยังไปไหนแล้ว นะ
เอ๊ะก็บอกให้คนที่ย่ำมากินไม่ได้เลย
ไปหาสบาย
เฮ้ย
เฮ็ดปวกหมอก็ว่าได้ยุให้ได้เนี่ย
ขอบใจทุกคนทุกคนที่ผมมาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อน้องนี่
ไปนะเราติดตามความสดใสเด้อ
น้องมวยดิ
ฝากติดตามส่องน้องมวยในเด้อขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ไปละพี่น้อง